Lego and Sun อี พี สี่สิบห้า ตำแหน่งคนรักของมาเฟีย พูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างหรือเปล่า เสียงทุ้มยังคงเรียบนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์ว่าตอนนี้รู้สึกยังไง และนั่นทำให้อลันตีสีหน้าสลดลง ทั้งเอ่ยตอบกลับ รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ ฉันกำลังบอกให้มาเฟียผู้ยิ่งใหญ่อย่างนาย คุกเข่าลงตรงหน้า นายคงมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ และไม่คิดอยากจะทำใช่ไหมล่ะ อเล็กซานเดอร์มองหน้าเด็กหนุ่มนิ่งงัน ก่อนคว้าจับมือทั้งสองข้างของอลันขึ้นมา กุมไว้ จ้องมองลึกเข้าไปในดวงตากลมโต ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันไม่เคยคิดว่าต้องก้มหัวให้ใคร และไม่เคยคิดว่าจะมีใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้ อลันเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น ภายในอกรู้สึกวูบโหวงแปลกๆ เพราะคิดว่ายังไงอเล็กซานเดอร์คงไม่มีทางทำตามคำขอของเขาแน่ๆ รู้ใช่ไหม ว่านอกจากจะไม่คุกเข่าให้ใครแล้ว ฉันไม่เคยบอกรักใคร อลันเบิกตาโพลงขึ้นนิดหน่อย พลางคิดมาเฟียนี่ไม่คิดบอกรักใครงั้นหรอ แต่ว่าเมื่อกี้อเล็กซานเดอร์เพิ่งบอกรักเขานี่ งั้นแสดงว่าเรื่องคุกเข่าก็ ผุบ ในตากลมโตเบิกขึ้นแทบจะทันที เมื่อมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลที่เพิ่งบอกว่าในชีวิตนี้ ไม่คิดจะคุกเข่าก้มหัวให้ใคร กับทรุดกายคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ซึ่งเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มองรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น โดยรวมก็เป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อะ อเล็กซานเดอร์ มือหนาทั้งสองข้าง รวบมือของอลันขึ้นมาจรดจูบลงบนหลังมือ ก่อนเงยหน้าขึ้น สบตาเด็กน้อยที่ยังคงอ้าปากหวอ ไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าคนตัวโตจะทำตามคำขอของตน แค่นายคนเดียวเท่านั้น ที่ฉันจะคุกเข่าให้แบบนี้ ฉันรักนายนะ นายจะยอมรับรักฉันไหม อลันน้อย อลันรู้สึกร้อนเผาตรงขอบตา ไม่คิดเลยว่าอเล็กซานเดอร์จะยอมคุกเข่าขอเขาเป็นแฟนจริงๆ ริมฝีปากบาง เม้มเข้าหากันแน่น ก่อนพยักหน้ารับหงึกงัก แล้วโน้มหน้าลงไป ยกมือขึ้นโอบกอดรอบคอมาเฟียหนุ่ม เช่นเดียวกันกับอเล็กซานเดอร์ที่นั่งคุกเข่าอยู่ ก็ยกมือขึ้น โอบกอดเอวคอดของเด็กหนุ่ม ทั้งแนบแก้มเข้ากับบริเวณลำตัวของอลัน ตกลง ฉันยอมรับรักของนาย อเล็กซานเดอร์เผยยิ้มกว้าง ก่อนลุกขึ้นยืน แล้วรวบร่างเล็กเข้ามากอดแนบอก แล้วคำบอกรักของนายล่ะ อลันค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากอกแก่ง มองสบตากับคนตัวโต ก่อนตอบกลับไป ฉันรักนาย อเล็กซานเดอร์ เสียงตบมือแสดงความยินดีกับทั้งสองคน ดังระงมไปทั่วคฤหาสน์ทำให้อลันรีบซุกหน้าเข้ากับอกแก่งของอเล็กซานเดอร์ เพราะเพิ่งรู้ตัวว่าในนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเองกับมาเฟียหนุ่ม ยินดีด้วยนะหวังซุน พี่อเล็ก ไอรินรีบเอ่ยแสดงความยินดีให้กับพี่ชายและเพื่อนสนิทของตน หลังจากนั่งตัวเก่งลุ้นผลอยู่นาน อลันค่อยๆหันมามองเพื่อนหนุ่มสาวทั้งสองคน ก็เห็นไอรินยิ้มกว้างอย่างดีใจ ส่วนแอนโตนิโอทำแค่ยกแก้วไวน์ขึ้นพยักหน้าให้ แล้วกรอกของเหลวสีแดงลงคอ เป็นเชิงบอกให้รู้ว่ายินดีด้วย อีกด้านหนึ่งที่บ้านตระกูลหวัง ป๊า ตอนนี้คนของเรานำตัวป้าเหมยไปที่ตึกเล็กแล้วนะคะ ป๊าจะจัดการยังไงดี หวังฟางเอ่ยถามขึ้นทันที เมื่อเดินเข้ามาในห้องของคนเป็นพ่อ หวังเฮิงหงเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มเอกสาร พลางถอนลมหายใจออกมา ป๊าฝากฟางจัดการแล้วกัน ป๊ายังไม่อยากผิดสัญญาที่ให้ไว้กับลุงหยางของเรา เข้าใจแล้วค่ะ ฟางเอ่ยรับคำคนเป็นพ่อ ก่อนหมุนตัวเดินออกไป โดยมีบอดี้การ์ดคนสนิทตามหลังไม่ห่าง ดวงตาคู่คมสวยแสนเย่อหยิ่ง อ่อนแสงลงเล็กน้อย ยามมองศพกับคนอ่อนวัยกว่า หลบตาทำไมคะป้าเหมย หวังฟางเอ่ยทักขึ้น ขณะก้าวขาเข้าหาร่างของคนที่มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้ของตน นี่หวังเฮิงหงไม่เห็นหัวฉัน ถึงขั้นส่งลูกสาวอย่างเธอมาแทนเลยเหรอ ฟังว่าป้าเหมยคงเข้าใจผิดแล้วค่ะ ที่ป้าไม่จัดการเอง เป็นเพราะเห็นแก่ป้าเหมยและลุงหยาง เพราะถ้าไม่เห็นแก่ความเป็นพี่น้องและคำสัญญาที่ให้ไว้กับลุงหยาง ป้าคงฆ่าป้าเหมยไปนานแล้ว หวังเหมยเบิกในตาขึ้นอย่างไม่เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายพูด เธอหมายความว่ายังไง ป้าเหมยคิดจริงๆหรอคะ ว่าป้าไม่รู้เรื่องที่ป้าเหมยจ้างคนมายิงป้า เธอพูดเรื่องอะไร ฉันไม่ได้ทำนะ นั่นฝีมือของตาฟู่ต่างหาก หวังเหมยรีบลนลานปฏิเสธ หยุดเสแสร้งได้แล้วค่ะป้าเหมย พวกเรารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ป้าคิดจริงๆหรอคะ ว่ามือปืนที่พวกเราได้ตัวมา ถูกคนของป้าปิดปากไปแล้ว จะบอกอะไรให้นะคะ สิ่งที่ป้าเห็นน่ะ มันเป็นเพียงแค่การจัดฉาก เธอหมายความว่ายังไง ความงุนงงของหวังเหมยทำเอาหวังฟางยกยิ้มบางๆมุมปาก ก่อนเอ่ยไขความกระจ่างให้หวังเหมยได้รู้ มือปืนคนนั้นยังไม่ตายค่ะ จะเป็นไปได้ยังไง คนของฉันบอกว่ามันตายไปแล้วนี่ เป็นไปได้สิคะ เพราะแค่โยนเงินก้อนหนึ่ง ให้คนที่ป้าเหมยส่งมาเก็บมือปืนคนนั้น แล้วให้คนของป้าเหมยกลับไปบอกป้าว่ายิงมือปืนคนนั้นแล้ว แถมด้วยการจัดฉากเล็กๆน้อยๆ เธอนางเด็กเจ้าเล่ห์ หวังเหมยยกมือขึ้น ชี้หน้าหวังฟางอย่างโมโห เมื่อรู้ตัวว่าที่ผ่านมาโดนหวังฟางตลบหลัง น้อมรับคำชมค่ะ เพราะถ้าไม่เจ้าเล่ห์คงขึ้นรับตำแหน่งประธานบริษัทต่อจากป้าไม่ได้ แล้วรู้อะไรอีกอย่างไหมคะ ป้าเหมย ว่าช่วงเวลาที่ป้าหาทางฮุบบริษัทของป้า ฟางเองก็ทำการหาทางเขี่ยป้าออกจากทุกตำแหน่งในบริษัทเหมือนกัน จนตอนนี้ ป้าไม่มีสิทธิ์อะไรในเครือของบริษัทตระกูลหวังอีกแล้ว แม้แต่สิทธิ์ในการเข้าไปเหยียบ ต้องขอบคุณความโลภมากและไม่รอบคอบในการทิ้งหลักฐานมัดตัวตัวเองให้กับฟางนะคะ แกนางเด็กอสรพิษ หวังฟางแสยะยิ้มก่อนเดินอ้อมไปด้านหลังของหวังเหมยที่ถูกมัดขึงกับเก้าอี้โน้มตัวลงไปกระซิบข้างหู มันก็ไม่ต่างกับป้าหรอกค่ะ ฟางจะบอกให้ คู่แข่งของป้าน่ะ ไม่ใช่ป้า แต่เป็นฟาง หง มันก็ต้องแข่งกับหง อย่าลิอาจไปแข่งกับมังกร เพราะขนาดแข่งกับหงด้วยกัน ป้ายังปีกหัก ตกลงมาเจ็บขนาดนี้ เข้าใจที่ฟางพูดนะคะ หวังเหมยตวัดตามองหวังฟางด้วยความโกรธ แต่ทว่ากลับทำอะไรไม่ได้ อย่ามัวแต่พร่ำ ยังไงแกก็รู้ความจริงหมดแล้ว จะฆ่าฉันก็ฆ่าเลยสิ หวังฟางเดินกลับมากอดอก มองดูคนสูงวัยกว่านิ่งงันก่อนเอ่ยขึ้น ถ้าไม่เห็นแก่คำสัญญาของลุงหยาง ป้าเหมยได้ตายตั้งแต่อยู่อิตาลีแล้วค่ะ ไม่ปล่อยให้นำตัวกลับมาที่นี่หรอก ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ฟางและป้าจะปล่อยป้าเหมยไป แต่ถ้ามีครั้งหน้า ป้าได้ตายสมใจแน่ หลังจากนี้ไป พวกเราตระกูลหวังกับป้าเหมยตัดขาดกัน ป้าเหมยไม่มีสิทธิ์อะไรในตระกูลหวังอีกต่อไป ส่วนเรื่องที่ป้าทำร้ายหวังซุน ฟางหวังว่าจะไม่มีครั้งต่อไปอีกเช่นกัน เพราะถ้าคิดจะทำอะไรเด็กนั่นอีก คนที่จะส่งป้าเหมยไปลงนรก ไม่ใช่ฟางหรือป้า แต่เป็นอเล็กซานเดอร์ ป้าคงไม่อยากอายุสั้น เพราะไปแตะต้องของรักของหวง มาเฟียทรงอิทธิพลคนนั้นหรอกนะคะ เธอหมายความว่ายังไง ฟังว่าป้าเหมยเข้าใจในสิ่งที่ฟางพูดนะคะ เอาตัวป้าเหมยออกไปได้แล้ว ครับ คุณหนูฟาง เหล่าบอดี้การ์ดก้มหัวรับคำ ก่อนเข้ามาแก้มัดและพาตัวหวังเหมยออกไป เรียกได้ว่าการโดนตัดออกจากการเป็นสมาชิกของตระกูลหวัง มันเท่ากับการโดนตัดออกจากทุกตำแหน่งในเครือบริษัทของตระกูลหวัง ฉะนั้นตอนนี้หวังเหมยจึงเปรียบเหมือนคนที่ไม่มีสิทธิ์มีอำนาจอะไรที่จะมาต่อกรกับตระกูลหวังอีกต่อไป กลับมาที่คฤหาสน์ของอเล็กซานเดอร์ ภายหลังที่ตกลงคบกับอเล็กซานเดอร์ อลันก็กลับเข้ามาร่วมโต๊ะอาหารค่ำที่ดูแล้วน่าจะพูดว่าเป็นการเลี้ยงฉลอง เนื่องในโอกาสที่ทั้งสองคนคบกันมากกว่า พอมื้ออาหารจบลง ทุกคนต่างพากันแยกย้าย เลอาสาไปส่งเจนนี่ ส่วนแอนโตนิโอและไอริน พากันกลับขึ้นไปยังห้องเพื่อเก็บของกลับไทยในวันพรุ่งนี้ ส่วนอลันถูกมาเฟียหน้านิ่ง ลากเข้ามาที่ห้องนอนของอีกฝ่าย จะอาบก่อน หรือเข้าไปอาบด้วยกัน เสียงทุ้มจากมาเฟียหนุ่ม เอ่ยถามขึ้นข้างหูอลัน ก่อนกดจูบลงบนแก้มนุ่มฟอดใหญ่ เฮ้ย ทำอะไรของนาย ไม่เหม็นหรือไง ฉันเพิ่งทานอาหารมานะ เหม็นอะไร หอมจะตาย หอมจนอยากจะสูดดมไปทั่วทั้งตัวแล้วนี่ จมูกโด่งซุกไซเข้าที่ซอกคอของอลัน จนเด็กหนุ่มรีบยกมือขึ้นดันล่างของคนตัวโตออกห่าง มะ ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้ อเล็กซานเดอร์หัวเราะออกมาเบาๆ ให้กับอาการลนลานตื่นกลัวของเด็กหนุ่ม อืม ไม่ทำตอนนี้หรอก เข้าไปอาบน้ำได้แล้ว อลันพยักหน้าหงึกๆ ก่อนเดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวแล้วเดินเข้าห้องน้ำไป ปล่อยให้อเล็กซานเดอร์ยืนยิ้มและส่ายหัวเบาๆ อลันใช้เวลาจัดการตัวเองในห้องน้ำไม่นานนัก ก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา ก่อนพบว่าคนตัวโตได้เปลือยกายท่อนบน โชว์มัดกล้าม พร้อมด้วยซิกแพคอันสมบูรณ์แบบ ยืนพันผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ส่งยิ้มกว้างมาให้เขาอยู่ นะ นายจะอาบน้ำก็รีบเข้าไปสิ เป็นอะไร น้ำร้อนเกินไปหรอ ทำไมหน้าแดงๆ คำถามเย้าแหย่ที่ดูสนุกสนาน เวลาเห็นเขาเขินทำเอาอลัน ต้องยกมือขึ้น ดันหลังของคนตัวโตให้เข้าห้องน้ำไป ก่อนเป็นคนเอื้อมมือไปปิดประตูให้อีกฝ่ายด้วยตัวเองพลางพึมพำ มาเฟียบ้า บ้าจริงๆเลย ทางด้านของอเล็กซานเดอร์ พอโดนคนตัวเล็ก ดันหลังเขาให้เข้ามาในห้องน้ำ ทั้งจัดการปิดประตูให้เขาอย่างรวดเร็ว ทำเอาเขาหันมายิ้มกว้างให้กับกระจก ให้ตายเถอะ เมื่อก่อนมองว่าน่ารักแล้ว พอได้เป็นแฟนกัน ดูเหมือนเด็กจอมแสบ จะน่ารักขึ้นมากอีกหลายเท่าตัว ยิ่งได้อยู่ใกล้ ยิ่งอยากสัมผัส อยากแกล้ง อยากรังแก ให้ร้องครวญครางใต้ร่างของเขา แต่ทว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ อเล็กซานเดอร์จัดการอาบน้ำชำระล้างร่างกายอยู่ไม่นานนัก เพราะอยากรีบออกมานอนกอดเด็กน้อยคนพิเศษที่เพิ่งเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นคนรักของมาเฟียอย่างเขา เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ มุมปากหยักกระตุกยิ้มนิดหน่อย เมื่อเขาออกมาแล้ว พบว่าเด็กหนุ่มปีนขึ้นไปนอนบนเตียงรออยู่ก่อนแล้ว อเล็กซานเดอร์ก้าวขายาวๆตามขึ้นไป พร้อมทั้งรวบกอดร่างเล็กเข้าหาตัว นะนี่ทำไมไม่ใส่เสื้อล่ะ อลันรีบเอ่ยทัก เมื่อสัมผัสได้ว่าแผ่นหลังของตนปะทะเข้ากับแผงอกกว้างเปลือยเปล่าของคนตัวโตที่นอนซ้อนอยู่ด้านหลัง อีกนานไหม กว่าจะถึงวันเกิดครบสิบแปดปีของนาย อเล็กซานเดอร์ไม่ตอบคำถามของอลัน แต่ถามในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้แทน วันสิ้นปี สามสิบเอ็ดธันวาคม ฉันก็จะอายุครบสิบแปดแล้ว วันสิ้นปี งั้นก็ยังอีกแค่สองเดือน ใช่ อีกสองเดือน ฉันก็จะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แล้วนายก็ห้ามเรียกฉันว่าเด็กอีก ว่าแต่นายถามทำไม อเล็กซานเดอร์กดจูบลงบนท้ายทอยของอลัน ก่อนเลื่อนริมฝีปากไปกระซิบข้างใบหู ก็จะได้นับวันรอให้ของขวัญและบทลงโทษกับนายไง ละลงโทษอะไร นายคงไม่ลืมนะ ว่าเด็กโกหกต้องโดนลงโทษ เอาละหลับตาแล้วนอนซะ จุ๊บ อลันสะดุ้งตัวเล็กน้อยที่โดนคนตัวโตขโมยหอมแก้ม แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร นอกจากข่มเปลือกตาลงตามที่มาเฟียหนุ่มบอกราวกับโดนต้องมนต์